สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช็อตเด็ดบอล88 ครับ กับการวิเคราะห์เจาะลึกที่คอบอลมั่นใจได้ ขอฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกด See First เพื่อเห็นก่อน และเป็นการ support ช่องช็อตเด็ดบอล88 ด้วยนะครับ และสามารถเข้าไปรับทีเด็ดประจำวันพร้อมสเต็ปได้เลยที่ LINE @mm88gen ก่อนอื่นเราไปดูผลคู่บอลเต็ง VIP เมื่อคืนนี้กันก่อน ศึกฟุตบอลเนชั่นลีกรอบแบ่งกลุ่ม อังกฤษไล่ตามไปเสมอเยอรมันในช่วงท้ายเกมจากจุดโทษของแฮร์รี่เคนไป1-1สำหรับคู่บอลเต็ง VIP คือวันพุธที่ 8 มิถุนายน ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบแบ่งกลุ่มเวลส์เปิดบ้านพบเนเธอร์แลนด์ เวลาคิกออฟ 1:45 น.แฮนดิแคปเนเธอร์แลนด์ต่อ 0.5 มังกรแดงเวลส์เพิ่งผ่านไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย นัดนี้หมุนเวียนนักเตะแนวรุกอย่างแฮร์รี่วิลสัน ส่วนอัศวินสีส้มเนเธอร์แลนด์ฟอร์มกำลังเยี่ยม เกมรุกมีเมมฟิสเดปายนำทีม โรเบิร์ตเพจรักษาการเทรนเนอร์ทีมชาติเวลส์ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนรบกวน นอกจากนาธานบอร์ดเฮดที่โดนโรคเดี้ยงเล่นงาน และถอนตัวออกไปก่อนหน้านี้ ส่วนการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 3-4-3 และเปลี่ยนแปลงผู้เล่นจากเกมที่เจอกับยูเครนพอสมควร โดยที่เดนิเอลเจมส์จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า พร้อมกับมีแฮร์รี่วิลสันและเบรนแดนจอห์นสันขนาบข้างในพื้นที่ริมเส้นซ้ายขวา เป็นเหตุให้เกเรตเบลน่าจะได้พักในเกมนี้ ขณะที่แดนกลางน่าจะเป็นหน้าที่ของโจนาธานวิลเลียม และโจโมเลลคอยเดินเกมขนาบข้างด้วยวิงแบ็กซ้ายขวาอย่างริสนอริงตัน เดวิสและคอนเนอร์โรเบิร์ต ทางด้านตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กใช้งานคริสกันเทอร์ คริสเมมแฟม และเบนเดวิสคุมหลังบ้านอยู่หน้าผู้รักษาประตูอย่างแดนนี่วอร์ดทำหน้าที่เฝ้าเสา ฝั่งเนเธอร์แลนด์หลุยส์ฟานกันเทรนเนอร์ของทีมจะไม่มีเฟอร์จิลฟานไดที่ได้รับอนุญาตให้เดินทางไปพักผ่อนหลังจากกำศึกกับลิเวอร์พูลอย่างหนักเพียงแค่รายเดียวเท่านั้น ส่วนการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 3-4-1-2 แต่เปลี่ยนแปลงผู้เล่นบางตำแหน่งโดยที่เมมฟิสเดปายจะได้ผนึกกำลังในแดนหน้าร่วมกับโคดี้กันโปพร้อมกับมีสตีเฟนเบิร์กไวปั้นเกมสนับสนุนอยู่ด้านข้าง ขณะที่แดนกลางจะเป็นหน้าที่ของแฟรงกี้ดูยองและดาวิคคาเซนคอยเดินเกมขนาบข้างด้วยวิงแบ็กซ้ายขวาอย่างไทเลลมาเลเซียและเดนเซลดุมฟริสทางด้านตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจะใช้งานของไมไทเดลิก เยอเลียนทิมเบอร์และสเตฟานเดอไฟคุมหลังบ้านอยู่หน้าผู้รักษาประตูอย่างมาร์คเฟรเคนทำหน้าที่เฝ้าเสา เจ้าบ้านเวลกุนซือร็อบเพจทำผลงานในเกมที่แล้วด้วยการเอาชนะยูเครนผ่านรอบบอลโลกรอบสุดท้ายได้สำเร็จผลงานในภาพรวมยังคงทำได้ดีตลอด 11 เกมหลังสุดแพ้มาแค่หนเดียวทางฝั่งเนเธอร์แลนด์ของกุนซือหลุยส์ฟันกันดูเหมือนว่าปรัชญาของกุนซือของทีมจะนำพาลูกทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเกมที่แล้วเป็นการบดทีมเก่งอย่างเบลเยียมมาได้ซึ่งทำให้ผลงานตลอด 10 เกมหลังสุดของพวกเขานั้นยังไม่แพ้ใครเลยดูแล้วเกมนี้เนเธอร์แลนด์นักเตะดูดีกว่าเยอะแถมที่เด็ดที่ขาดในแดนหน้ายังมีมากกว่าเกมนี้ทีมเยือนน่าจะจัดการได้อย่างแน่นอนแนวทางคู่นี้ให้ต่อเนเธอร์แลนด์แดนศิวิไลถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนได้เลยขอให้ท่านมีความสุขและสนุกกับการเชียร์ฟุตบอลในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกด See First เพื่อเห็นก่อนให้ช่องช็อตเด็ดบอล88กันด้วยนะครับและสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติหรือจะคอมเมนต์ให้กำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปก็ได้ติดตามผลงานเด็ดๆได้ที่ LINE @mm88gen วันนี้ช็อตเด็ดบอล88ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ